แบรนด์ของเราเนี่ยผลิตขึ้นมาเนี่ยนะครับก็เป็นอยู่ในรูปแบบของอาหารเสริมแบบหยดน้ำนะฮะที่เราผลิต ตัวนี้ขึ้นมานะครับนะฮะเพราะฉะนั้นรูปแบบของเราเนี่ยก็คือเน้นการที่จะให้ทานง่ายนะครับนะแล้วก็
ค่ะ อืม
กินร่วมกับน้ำนะโดยปกติก็ต้องทานร่วมกับน้ำในปัจจุบันเนี่ยคนที่ ไม่ค่อยออกกำลังกายหรือทานอาหารไม่หลากหลายหรือไม่ครบห้าหมู่เนี่ยครับแล้วก็อาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ย
ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเห็นบอกว่ามาจากสารสกัดที่หลากหลายมาก
ใช่ครับคือเราสกัดจากธัญพืช ทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำนะครับเพราะร่างกายเราเนี่ยต้องการ ความแม้แต่ต้องการเกลือแร่ไม่มากนะฮะแล้วก็เอนไซม์ไม่มากอะมิโนไม่มากแต่ว่าต้องการทุกตัวนะครับเพื่อทำปฏิกิริยาในร่างกายให้ครบนะครับ
อืม ดังนั้นตัวนี้ก็เลยถูกคิดค้นขึ้นมา
ใช่ครับ
เพื่อในการดูแลร่างกายของเรา
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะแล้วอย่างนี้เขาใช้ยังไงทานยังไงอะไรยังไงคะ
อ๋อผลิตภัณฑ์ที่ใช้ง่ายมากนะครับเพียงแต่ว่าเราหยดลงไปในน้ำเท่านั้นนะครับ
ค่ะ ประ
นี่ครับนะ
ห้าหยดอย่างนี้
ใช่ครับประมาณนี้
อุ๊มันดิ่งมาเนอะ
นะฮะ ใช่ครับ ผลิตภัณฑ์มันจะมีมวลหนักกว่าน้ำเพราะนั้นมันก็จะทำให้
ค่ะ
ตกลงไปในน้ำนะครับเวลาเราทานเราก็ใช้หลอดคนก็ได้ครับ
ค่ะ อืม
ทานสักครั้งละห้าหยดนะครับ
ค่ะ
สักสามมื้อเช้ากลางวันเย็นนี่นะครับก่อนอาหารเราขายมาสิบสี่ปีนะครับเราผ่านโรงงานนะฮะก็ได้มาตรฐาน
ค่ะ
ไอ เอส โอ นะครับแล้วก็ได้
อือฮึ
จี เอ็ม พี นะฮะ เรามีเครื่องหมายห้าล้านด้วยนะครับและที่สำคัญเนี่ย
อืม
สินค้าเราเนี่ยผ่านอย.รวมประเทศไทยก็ห้าประเทศตอนนี้นะครับนะฮะก็มี
ต้องมีประเทศอื่นด้วย
มีครับมีครับมีที่สปป.ลาว
อืม
มีที่กัมพูชาแล้วก็ที่พม่า ล่าสุดเนี่ยเราเพิ่งได้ที่สหพันธรัฐเยอรมันนะครับ
อ๋อ
นะฮะ ไปขายที่เยอรมันนะฮะถูกต้องตามกฎหมาย
ค่ะ คืออยู่ในตลาดมานานมากแล้ว
ใช่ครับขายมาสิบสี่
ไม่ใช่ว่าเพิ่งคิดค้นขึ้นมาแล้วก็มาเพิ่งทำไม่ใช่เลยนะ
ใช่ครับใช่ว่าเราขายมาเยอะแล้วก็เเขาเรียกว่า มีคนที่ทานแล้วเนี่ยครับก็สุขภาพเขาก็ ดีขึ้น
อืม
นี่นะฮะเยอะเลยนะครับ
ไปดูได้ในรีวิว
ใช่ครับรีวิวเยอะครับนะเรามีเคสตัวอย่างที่ทานเนี่ยเป็นเป็นหมื่นเคสครับที่เราเก็บไว้
ค่ะ อ๋อ